ทุกคนคะวันนี้มีส่งมอบรถกันอีกแล้วค่ะ แล้วแน่นอนวันนี้นะคะ มาส่งมอบสวยๆแบบนี้นะคะ ก็พามาดูบรรยากาศกัน วันนี้เป็นเก๋งเล็ก Vios นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันดีกว่า วันนี้คุณลูกค้ารอแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะแม่
จ้าแม่ชื่อวิไลมุ่งงามค่ะ
ชื่อหรือชื่ออย่างคะ
ชื่อแม่ตอนจ้า
จ้าแม่ตอง
จ้า
ต้นงามบอ
งามอยู่จ้าถือใจอยู่จ้า
ถือใจเนาะเป็นจังไดคะเห็นรถได้จังได
เคยมาแล้วเทื่อนึงเนาะจ้านี่มาออกขั้นแรกใส่แล้วมันบ่มีปัญหามันแบบมันบ่มีบ่ได้แก้ไขบ่ได้สมได้หยังนะแต่จะออกมา
ค่ะ
3-4 ปีนี่
โอ้3-4 ปีล่ะแปลว่าคันนี้เป็นคันที่สองแม่นบ่
แม่น 4 ปีนี่จ้าแม่นี่ขั้นที่สองจ้ะบ้านแม่ก็เลยว่ามันโอเคมันบ่มีปัญหาแม่เคยใส่แล้วแม่ก็เลยว่าไปร้านนี้เลยไปเบิ่งร้านนี้
เป็นจังไดพนักงานดูแลดีบ่
พนักงานดูแลดีจ้ะประทับใจเว้าดีแล้วก็บริการดีนะจ้ะ
จ้า สุดท้ายแม่บอกกับเพิ่นแหน่ไผกำลังอยากซื้อรถอยู่นี่อยากบอกต่อหยังเพิ่นว่าจังใดดีคะแม่บอกกับกล้องเลยค่ะ
จ้าเพราะว่าถ้าใครสนใจก็มาเต้นนี่เด้อจ้าแม่เคยใส่มาแล้วแม่ประทับใจมันบ่มีปัญหาหยังนะจ้ะเพราะว่าแม่ใส่มาแล้ว4 ปีนี่แหละ
จ้าสุดท้ายเนาะขออนุญาตอวยพรแม่นะคะ ขอให้คันนี้นำพาเงินทองเขามานำพาโชคลาภเขามาหาแม่เนาะค่ะ
จ้า
ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้าจ้าสมพรปากจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า